Why you still looking at me? Why you
กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CLAW RIDER นะครับผมก็วันนี้ มันเป็นวันที่ผมรอคอยนะครับผม ก็คือผมจะไป รับ วิงเล็ต นะครับวิงเล็ตหรือปีกนั่นเองปีกข้างนะปีกข้างพอดีผมสั่งทำไว้ไง ก็เป็นปีกทรง gp นะ ตอนนี้กำลังจะไปอยู่อยู่ประมาณ แถว เส้นคลองหลวงนะ โอ้เข้าลึกเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าเข้าไปลึกนะ อีกประมาณกิโลหนึ่งอะโอ้โห ยอดไปเลยครับพี่ จะเข้าหมู่บ้านก็เนี่ยถ้าเข้าหมู่บ้านอาจจะต้องแลกแลกแลกบัตร นิดหน่อย เออไปทางไหนนะนี่อีกประมาณ สะพานหนึ่งสองสะพานก็น่าจะถึงแล้ว อ่ะแบบยางสะพานหน้า อ๋อ เบี่ยงไปไม่ได้นะน่าจะโดนสอยเลย สะพานนี้สะพานนี้ เอ๊ะถึงแล้วถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอตัดกล้องไปก่อนแล้วกันนะครับผมผมไม่อยากล่วง ล่วงล้ำที่บุคคลนะเผื่อพี่แกแบบว่า อาจจะปกปิดที่อยู่นะ อาจเป็นเป็นเป็นข้อมูลส่วนตัวนะ อาจจะต้องขอให้ปิดกล้องก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ถึงแล้วถึงร้านพี่แกแล้ว นี่นะ คือร้านติดฟิล์มไหมนะ นี่ ใครสนใจติดต่อก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a
นี่มันเป็นอย่างนี้นะนี่ โคตรเท่ครับ
Okay.
มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนตอนเสร็จแล้วดีกว่าไม่รบกวนพี่เขาละ โอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้ว
ผิวผิวด้านมันแปะยากนะ
อืม มันมันมันไม่ติดเหรอพี่
มันเหมือนแบบว่ามัน พื้นผิวมันไม่ค่อยเนี่ย
มันหยาบใช่ไหม
มันก็ไม่รู้ดิมัน มันไม่ค่อยเกาะมันไม่เหมือนผิวเงาเงาอย่างเงี้ยผิวเงามันเกาะดีได้ลงมาแว็กมาปะ
อืม ลงพี่แต่น่านานมาแล้วนะ มันก็ยังนี่อยู่คือรถจอดอะพี่จอดสักพักแล้ว
ขนาดลงนานแล้วยังแวบๆอยู่
นี่ ส่ง จี พี นะอ่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่แกนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้ใต้คลิปให้ลิงก์ Facebook แล้วก็ ลิงก์กลุ่มลิงก์เพจนะของนะ
อันนี้ข้างใน
อ่านี่มันจะเป็นตรงนี้นะ
จะมีอยู่สองทรงเดี๋ยวจะเอาอีกทรงให้ดูแป๊บนึง
อันนี้คือทรงทรงแรกเลยปะ
อันนี้ อันนี้ วี หนึ่ง
อ่าอันนี้อันนี้คือเหมือน เอช ทู อ่ะเอาง่าย นี่ มีทั้งสีแล้วก็สติกเกอร์ Kevlar แล้วก็งานดิบ นี่เดี๋ยวพี่เขาไปเอาอีกทรงให้ดูนะ ประมาณนี้นะใครสนใจติดต่อมาเลยครับติดต่อผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผม ส่งหน้า Facebook พี่เขาใน inbox ส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็นี่แล้วก็มีฟิล์มไฟหน้านะฟิล์มไฟหน้าเนี่ยอันนี้มีทุกสีนะคืออยากได้สีไหนบอกเลยคู่ละคู่ละสองร้อยหรือร้อยนี่แหละไม่แน่ใจ
อันนี้ วี สอง
อ่า อันนี้พี่สองมาต่างไงพี่ตรงนี้ตรงมันมีตรงแง่งๆใช่ไหม
มันจะเป็นอ่าใช่มันจะทรงมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าอันนี้มันจะเรียบๆหน่อยถ้าใครชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้ใส่แบบนี้อันนี้คือ
ใช่ อันนี้มันจะดูใหญ่ขึ้นนิดนึงใช่อันนี้
V V สอง
วี สอง
อ่ายาวขึ้นมานิดนึง
อ่า
มีรุ่นอื่นไหมพี่หรือว่าเจาะได้แล้วแต่เลย
ตอน ตอนนี้มี อาร์ สิบห้า อาร์ สาม
อาร์สิบห้า
แล้วก็ จีพี อาร์ ห้าร้อย
ซี บี อาร์ ห้าร้อย
ส่วนรุ่นรุ่นอื่นถ้าอยากได้อ่า วัดขนาดรูมาให้ก็ได้เดี๋ยว
อ่า
ทำ
แล้วถ้าเอารถมามาหาพี่เลยได้ไหมมาวัดได้เลย
ได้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 เหมือน ซี บี อาร์ ห้าร้อยเขาก็เอารถเข้ามา
โอเคนะ
เพิ่งเสร็จเมื่อวันก่อนเอง
ก็คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ สิบห้า อาร์ สาม นี่คือมีบล็อกตรงแล้ว
มีมีมี
โอเคถ้าใครอยากจะใส่ หรือรุ่นอื่นนอกจากนี้ก็เอารถมาให้วัดเจาะรูอุดกระจกนะว่า แล้วก็ได้เจาะใส่ใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ถ้าถ้ารุ่นถ้าเป็นข้างบนเนี่ยจะมีอยู่สามรุ่นข้างล่างนี่มีรุ่นเดียว
โอเคครับ อืมอันนี้จะเป็นแค่ อาร์ สิบห้า ตัวเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
อนาคตไม่แน่นะ
ก็ต้องอื่นต้องต้องอื่นต้องหาแบบก่อน
ก็มีหลายแบบมีทั้งอันนี้จะเป็นเฉพาะ
ใช่
อาร์ สิบห้า อันนี้แล้วแต่รุ่น
ใช่
มาดูแล้วก็ฟิล์มมีอาร์
ที่มี
สิบห้า
อาร์ สิบห้า อาร์ สาม อาร์ สาม มีสองตัวเลย
อ่าอาร์
แล้วก็
สามตัวใหม่ตัวเก่ามีหมด
ใช่แล้วก็มีพวก
โอเค
อะไรอีกนะเยอะจัดจำไม่ได้แล้ว ก็ทักมาเลยมาดูในเพจก็ได้นะครับ
นี่นะ ได้ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจทิ้ง Facebook ทิ้งอะไรไว้ใต้คลิป โอเคครับก็ขอบคุณพี่มาก
ครับ
ติดครับผมอันนี้สวยมากโอเคครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาติดวิง สวยๆกันไป โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะผม กับสวัสดีครับ